กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องเฮ็ดอันนี้จ้า ผัด Poree ผัดกระเทียมฝรั่งทุกคน ที่กำลังฮิตกันเนาะ เขาเจ้านิยมกันแม่บ้านต่างแดนอย่างไทยเฮาจ้า ยายหวีจะผัดใส่เนื้อทุกคนมื้อนี้จ้า มันจะออก ยายหวีเฮ็ดกินดู๋จ้า ซื้อมากินดู๋พร้อม กินดู๋นะทุกคน ผักอันเนี้ย พอเอามาใส่ซุปทุกคน เอามาใส่ซุป มันจะมีรสชาติคล้ายหอม คล้ายกระเทียมนำกันในตัวเดียวจ้า มื้อนี้ยายหวีจะมาผัดคั่วแห้งๆ ทุกคน ใส่เนื้อจ้า ยายหวีซื้อเนื้อมา มีกระเทียม มีพริกจ้าทุกคน ยายหวีสิตำกระเทียมก่อนเด้อทุกคน แล้วก็จะปรุงด้วยอันซอส อันปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสปรุงรส แล้วก็จ้าทุกคน บอกไปแล้วเนาะ นี่ทุกคน ยายหวีว่ามันคืออันนั้นแหม ซอสอันนี้ มันลดราคาถูกพร้อมนะทุกคนเนี่ย ยายหวีว่ามันคืออันซอสเจแปน ยายหวีว่ามันคือกลิ่นโชยุหอมๆ แม่นบ่ ผู้ใดรู้ก็บอกมาได้เด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์มาบอกหน่อยจ้ะเนี่ย ซอยเยอซอสเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ปรุงแค่นี้จ้า น้ำมันหอยอย่างละน้อย อย่างละนิดละหน่อยทุกคน โอเคจ้า เลิกงานพี่น้อง ยายหวีเลิกงานค่ำมื้อนี้ ซื้อของซื้อหยัง ถ่ารถถ่าลา สุสิฮอดเฮือนอีกเนาะ โอเคเนาะจ้าเนาะ ยายหวีขอตำกระเทียมจักหน่อยก่อนจ้าทุกคน จะผัด Poree จ้า เยอรมัน Poree หรือว่า Lauch เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ Poree ภาษาฝรั่งเศสว่าซั่น Lauch เอิ้น Lauch ว่าซั่น เยอรมัน Lauch จ้า ประมาณนี้แหละ ตั้งกระทะเดือดๆ จักหน่อยก่อนจ้าทุกคน จ้า ตำกระเทียมพร้อม จ้า กระเทียมฝรั่งทุกคน เยอรมันเรียก Lauch หรือว่า Poree เนาะทุกคน อันเนี้ย เห็นกำลังฮิตกันเลยจ้า จะมาผัดทุกคน บางคนว่าผัดเป็นกุยช่ายอะไรประมาณนี้เนาะ นี่จ้า ผู้ใดยายหวีเฮ็ดกินดู๋ผัดดู๋จ้า ผักอันนี้ แต่ว่าอันเพิ่นเพิ่งมาฮิตกันแล้วเนาะทุกคนเนาะ ของคนเยอรมัน Poree จ้ะ ทุกคนเรียบร้อยจ้า มาบัดนี้ มากินข้าวนำยายหวีจ้าทุกคน ผัดเรียบร้อยจ้า แซ่บนะทุกคน ยายหวีตำกระเทียมใส่พริกไทยไปนำนะทุกคน ตำกระเทียมใส่พริกไทยไปนำจ้า ก็ผัดเนื้อเนาะทุกคนเนาะ มันเข้ากันพริกไทยกับเนื้อจ้า หิวข้าวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย จ่มอีกแล้วเด้อจ้า ไอฮ้อนๆ ควนห่วยๆ จ้ะพี่น้อง จ้า จ้า มา มาพี่น้องเอ้ย บัดนี้ สั่วสิได้กินพร้อม <laughs> ทั้งแต่งของเทิงอันนี้พร้อม มาพี่น้อง กินข้าวหลังเลิกงานกับยายหวีจ้าทุกคน น้ำขลุกขลิกจ้าทุกคน น้ำขลุกขลิก ก็สิกินมื้ออื่นพร้อมจ้าพี่น้อง บ่หมดเทื่อเดียวดอกจ้า ยายหวีเซิมเบิ่งแล้วนัวมากเลยทุกคน บ่ต้องปรุงหยังมากมายจ้ะ เพราะว่ากระเทียมมันหวานอยู่แล้วเนาะ กระเทียมฝรั่ง เนื้อคือเหนียวเนาะบัดนี้เนาะ บ่เผ็ดจ้ะพี่น้อง ยายหวีต้องยำบักพริกใส่นำ ได้ข้าวคีนัวเด้อพี่น้อง ลืมบอก ข้าวหุงปนคีนัวจ้ะ ง่ายๆ นัวมากเลยทุกคน มันจะออกกลิ่นหอมกลิ่นกระเทียมนะจ้าทุกคน ผักอันเนี้ย ผักหอม ผักชี กระเทียมฝรั่ง Poree ภาษาเยอรมันเนาะ แต่บีมีแต่ซอยเคิ่งๆ จ้าทุกคน แล้วก็ซอยต้ม ซอยใส่ผัดจั่งซี้ทุกคน บ่เคยซอยจั่งซี้เนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดน่ะ ก็เลยอยากซอยเบิ่งซี้เบิ่ง โอเคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ คลิปก็สมมาพาควร บ่ยาวบ่นั่น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า วัตถุดิบบ่หลาย เครื่องปรุงก็บ่หลายจ้า แซ่บๆ พร้อม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า